สวัสดีค่ะ BLACKPINK เขย่าวงการเพลง ส่ง The Album ไประดับโลก ดาวน์โหลด Luna M ชวนคุณมาตี้กันได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store BLACKPINK คือวงเกิร์ลกรุ๊ปจากเกาหลีที่ประกอบด้วยสมาชิกเจนนี่ โรเซ่ จีซู และลิซ่า ซึ่งได้นำการเปลี่ยนแปลงมาสู่วงการเพลงยุคใหม่ในปี 2020 ถือได้ว่าเป็นปีทองของพวกเธออย่างแท้จริง กระแสความนิยมในระดับโลกจากการที่พวกเธอได้เปิดรับความหลากหลายทางวัฒนธรรมของพวกเธอ และทำให้ผลงานเพลงสามารถทำลายกำแพงภาษา เชื่อมต่อความต่างให้รวมกันเป็นหนึ่งได้ เซเลนา โกเมส อารีนา แกรนเด คาร์ดิบี ไรอัน เทดเดอร์ ทอมมี่ บราวน์ ดาวิด แกตา ชื่อเหล่านี้หลายๆ คนคงรู้จักเป็นอย่างดี พวกเขาคือศิลปินโปรดิวเซอร์ที่มีอิทธิพลต่อวงการเพลงในระดับโลกอย่างมาก และพวกเขาคือส่วนหนึ่งของ The Album อัลบั้มเต็มชุดแรกของ BLACKPINK และถือเป็นการรวมผลงานของบุคคลในวงการเพลงระดับโลกไว้ในหนึ่งเดียว The Album ผลงานอัลบั้มเต็มชุดแรกของ BLACKPINK เปิดตัวแรงไม่หยุด มียอดพรีออเดอร์ทะลุ 1 ล้านอัลบั้มตั้งแต่ก่อนวางจำหน่าย เป็นการพรีขายจากทั่วโลกมากที่สุดในรอบ 52 ปี เรียกได้ว่าของมันต้องมีพลาดไม่ได้ มีคุณค่าแก่การครอบครองมากๆ ทั้งนี้ The Album ก็ถูกปล่อยออกมาให้แฟนๆทั่วโลกได้ฟังกันแล้ว พร้อมกับเพลงไตเติลอัลบั้ม Love Sick Girls ที่สมาชิกวงได้มีส่วนร่วมในขั้นตอนการโปรดิวซ์เพลง ร่วมกับทีมงานจาก The Black Label ที่นำโดยโปรดิวเซอร์เท็ดดี้ดูแลเรื่องโปรดักชันเพลงของวงมาตั้งแต่เดบิวต์เพื่อนๆก็สามารถไปรับฟังกันที่แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ หรือบนเพลย์ลิสต์ของ Spotify นอกจาก The Album จะทำให้แฟนๆ ได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงทางดนตรีของสี่สาว เจนนี่ โรเซ่ จีซู และลิซ่า ที่สะท้อนออกมาในผลงานเพลง ยังมีซีรีส์จาก Netflix แพลตฟอร์มระดับโลกที่ได้ร่วมมือกับ BLACKPINK นำเสนอเรื่องราวของ BLACKPINK ออกมาในรูปแบบสารคดีที่มีชื่อว่า Light Up the Sky ซึ่งจะทำให้แฟนๆ ได้รู้จักสาวๆ มากยิ่งขึ้น โดยจะเผยแพร่ให้ได้ชมพร้อมกันในวันที่ 14 ตุลาคมนี้ เพื่อนๆ ก็อย่าพลาดมาร่วมสนับสนุนสาวๆ ไปด้วยกันนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆ ได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ